เทคนิคการกลบสิวแบบขั้น advance แบบว่าแน่น ตึบเหมาะกับสิวที่แดงใหญ่ ทำสิวขึ้นมาจากทุกคนก็คือมันอาจจะไม่ได้แดงเหมือนกับสิวจริงนะแต่ว่ารับรองว่าเนี่ยแดงกว่าสิวจริงแน่นอนสิวจริงถ้าแดงขนาดนี้ก็คือเลือดแล้วนะคะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ piyapeauty Makeup นะคะวันนี้ค่ะทุกคน หิวก็ เป็นคลิปที่อ่ะไปกินก่อน โอเค <laughs> คือไม่เว้ยเคยมีครั้งหนึ่งที่กินแล้วมาอัดคลิปอะอัดเสร็จแล้วเรามานั่งดูเฮ้ยเลอะฟันแล้วคือทั้งคลิปเป็นแบบนั้นหมดต้องอัดต้องอัดใหม่มันน่าเกลียดขอเช็คอีกที โอเคเลิศทุกคนวันนี้นะเราจะมากลบสิว คือรู้สึกว่าคอนเทนต์เนี้ยเราไม่เคยทำแบบเจาะจงเลยรู้สึกจะเป็นรวมๆมาเอาเป็นว่าวันนี้เราจะแบบยิงตรงจุด specially เจาะลึกไปที่การใช้คอนซีลเลอร์แล้วก็เทคนิคการกลบสิวโดยเฉพาะเลยทุกคนอันนี้ก็เป็นเทคนิคการกลบสิวแบบขั้น advance แบบว่าแน่น ตึบเหมาะกับสิวที่แดงใหญ่แล้วก็สิวอลังการอะทุกคนสิวปูดอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกว่าทริปเนี้ยเราลงทุนมากเลยนะทุกคนก็ไม่ลงทุนขนาดนั้นแต่ก็ลงทุนเนี่ยเราอะทำสิวขึ้นมา <coughs> ติดคอ เราทำสิวขึ้นมาจากทุกคนก็คือมันอาจจะไม่ได้แดงเหมือนกับสิวจริงนะแต่ว่ารับรองว่าเนี่ยแดงกว่าสิวจริงแน่นอนสิวจริงถ้าแดงขนาดนี้ก็คือเลือดแล้วนะคะเนี่ยแล้วก็เราจะเช็ดเช็ดให้ดูนะว่าสีมันไม่หลุดอันนี้อันนี้แต้มข้างเดียวอันนี้คือสิวจริงค่ะแม่ก็คือเราโอ้ยเราไม่มีสิวปูดไงเราก็เลยสร้างขึ้นมาแต่ตรงนี้คือสิวจริงพูดถึงปัญหาผิวปลอมๆของเราแล้วก็คือสิวมันต้องมีคือถ้าจะกลบสิวแต่ไม่มีสิวมันจะไม่ได้เอาจริงสารภาพว่าเมื่อคืนเนี่ยก็คือแอบกดสิวเพื่อที่จะมีสิวมากลบแต่มันแบบไม่แดงขนาดนั้นแล้วก็เลยอ่ะแต้มไปแล้วกันนะให้แดงสะใจอุปกรณ์ในการกลบสิวมีอะไรบ้างคลิปนี้เนี่ยเราจะไม่เน้นในการใช้ foundation เราจะเน้นไปที่คอนซีลเลอร์แล้วก็เทคนิคนะจ๊ะอันดับแรกเลยก็คือ primer ค่ะทุกคนแทนก็แนะนำเป็น Benefit ละกันนะเป็น primer ที่มีความเป็นซิลิโคนจริงๆ primer แบบนี้ถ้าเกิดไม่ได้มีปัญหารูขุมขนหรือว่าเป็นร่องก็ไม่ต้องใช้นะเพราะว่าก็รู้สึกว่ามันแอบเสี่ยงที่จะทำให้เกิดสิวเพิ่มเหมือนกันแม่มันก็จะวน loop อยู่แบบนี้เอาเป็นว่าถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะจ๊ะส่วนชิ้นต่อไปก็คือคอนซีลเลอร์นะทุกคนเดี๋ยวเราจะเล่าคร่าวๆก่อนนะว่าคอนซีลเลอร์เนี่ยมันมีหลายประเภทมากๆแต่ว่าเป็นประเภทที่ฮิตๆแล้วก็ใช้กัน บ่อยๆเนี่ยก็คือเป็นเนื้อแบบ liquid เนื้อ liquid ก็คือจะเป็นแท่งแบบนี้ทุกคนก็คือเป็นเนื้อแบบเนื้อที่มันไม่ liquid เหลวเท่ากับ foundation คือจะมีความ creamy ขึ้นมา ซึ่งอันเนี้ยบอกว่ามันจะเหมาะกับคนที่ผิวแห้งเออแล้วก็รอยสิวไม่ได้เยอะอะไรเงี้ยบอกว่าตัวเนี้ยก็โอเคอยู่ แต่คนที่หน้ามันแต่งหน้าไม่ค่อยติดแล้วแบบหน้าไหลง่ายอะเพราะว่าใช้ตัวเนี้ยรู้สึกว่า texture เนี้ยมันไม่อยู่มันเอาไม่ค่อยอยู่ ส่วนเนื้ออีกเนื้อหนึ่งก็คือเนื้อครีมตัวเนี้ยจะมีความแห้งเลยก็คือเหมาะ เกิดอะไรขึ้นใครทำทำตัวเอง ตัวนี้ก็คือเนื้อครีมนะมันจะเหมาะคนที่หน้ามันแล้วก็สิวแบบไม่วงกว้างอะ่ะคือเอาแบบจุดๆเดียวอะไรประมาณนี้ทุกคน แต่เนื้อครีมเนี่ยก็ต้องแล้วแต่ยี่ห้อด้วยบางยี่ห้อก็ปกปิดดี บางยี่ห้อก็เนื้อบางมากอะไรอย่างเงี้ยจากที่เราเล่ามาทั้งหมดนะตัวนี้ก็เป็นตัวที่ป๊อปชอบใช้ที่สุดก็คือของ Covermark นั่นเองทุกคนมันเป็น favorite ของป๊อปหลายปีแล้วแล้วก็สรุปให้เลยแล้วกันว่าเราชอบตัวนี้ปัญหาผิวของป๊อปก็คือจะเป็นคนที่ผิวผสมหน้ามันกึ่งแห้งแล้วก็ถ้าใครที่มีปัญหาผิวคล้ายๆกันกับป๊อปนะแนะนำว่าให้ซื้อตัวนี้มาลองเลยไม่ต้องไปเสี่ยงใช้หลายตัวแหละเพราะว่าเราลองมาให้แล้วนะจ๊ะหน้าตาแบบนี้ทุกคนซื้อได้ที่เคาน์เตอร์ Covermark ทุกสาขานะเราใช้เป็นเบอร์ วาย หนึ่ง นะต่อไปก็คือแป้งฝุ่น translucent นะทุกคนใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ที่เป็น translucent เราไม่ซีเรียสเลยเรารู้สึกว่ามันมีความคล้ายคลึงกันทุกๆยี่ห้อเลยทุกคนซึ่งวันนี้เราใช้เป็นของ Lauramercier นะคะ ใช้มาเป็นปีแล้วทุกคนไม่หมดสักทีคิดว่าน่าจะหมดอายุแล้วแต่ยังไม่หมดและแป้งและ cushion นะ cushion ก็เพื่อ complete look ในวันนี้เราก็ต้องใช้ cushion เราใช้เป็นของ Oriental Princess นะจ๊ะแป้งผสมรองพื้นวันนี้ก็คือเขาว่ามาอีกแล้วเขาว่ามาส่งประกวดก็คือชอบแหละดูออกเราใช้เป็นเบอร์ เอ็ม เอ็น หนึ่งศูนย์ นะทุกคนก่อนที่จะไปดูขอคนละหนึ่งไลค์และอย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะจ๊ะขั้นตอนที่หนึ่งก็คือลง primer นั่นเองทุกคนรู้สึกว่า primer เนี่ยบางทีเราไม่ได้ลงแบบว่าเฉพาะสิวนะเราลงทั่วใบหน้าเลยโดยหลักก็คือ T-zone นั่นเองข้อดีของการใช้ primer ก็คือจะทำให้หน้าเนี่ยมันมันน้อยลงคือถ้าหน้าเรามันเนี่ยน้ำมันออกมามันก็จะทำให้ที่เรากลบไว้เนี่ยไหลไงอันนี้ก็เหมาะกับการวันแน่นๆลงแล้วนะคะก็ประมาณนี้ไม่แนะนำให้ลงเยอะนะ เราลืมบอกว่าแปรงที่เราชอบใช้แปรงในการใช้คู่กับคอนซีลเลอร์นะป๊อปแนะนำเลยลงทุนไปเลยทุกคนมันจะมีอยู่สองแบรนด์ที่ป๊อปชอบนะก็คือ Anastasia Beverly Hills แล้วก็อีกยี่ห้อนึงก็คือของ Bobbi Brown ทุกคนเป็นคอนซีลเลอร์ blush จะบอกว่ามันดีมากก็คือใช้สองอันเนี้ยตลอดเลยแต่ว่าเราว่ามันคุ้มค่าเพราะว่าใช้ทีเนี่ยใช้ได้หลายปีมากเลยจริงๆลักษณะแปรงที่เหมาะกับการใช้กับคอนซีลเลอร์นะก็คือแปรงที่มีหัวแบนๆแบบนี้ทุกคนกลบสิวกันจ้า ขอเริ่มจากสิวธรรมชาติก่อนละกันสิวจริงๆที่มีของดิฉันนี่ก็จะเป็นรอยแด ง วิธีการใช้คอนซีลเลอร์รุ่นนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะปาดเนื้อให้ดูก่อนทุกคน คือเนื้อมันจะมีความแบบ pigment สีชัด ก็คือปกปิดมากเวอร์อะไรเวอร์เพราะรู้สึกว่าการเลือกคอนซีลเลอร์ที่ดีควรจะต้องเป็นคอนซีลเลอร์ที่เนื้อเนี่ยมีความเหนียว เหนียวในที่นี้คือแบบรู้สึกเหนียวเหนียวอะแต่ไม่ต้องเหนียวมากนะ เหนียวแบบว่าเหนียวอยู่อะไม่เหนียวมาก มันจะทำให้ติดอยู่บนผิวได้ดี วิธีการกลบสิวเนี่ยเราก็จะทำการเอามาบนแปรงของเราแบบนี้นะคะ คือถ้าอยากกลบสิวให้มันละเอียดจริงๆยังไงก็ต้องใช้แปรงทุกคน อุปกรณ์นี้ก็คือไม่สามารถละเลยได้เลยจริงๆ เนี่ยทุกคนเหมือนแบบเราแปะแปะลงไปบนผิวอย่างเงี้ย นี่บางๆเท่านั้นเลย ทาดา สิวหายไปแล้วนี่ เวลาที่เรากลบสิวลงไปทุกคนสมมติเราจะกลบตรงนี้อะ เราก็ต้องทำการเกลี่ยขอบเขาด้วยนะ ไม่งั้นมันก็จะเกิดความเป็นปื้นทุกคนบริเวณต่อไปเดี๋ยวมาดูตรงคางกันบ้าง จริงๆแล้วอะทุกคนในชีวิตประจำวันอะเราไม่ต้องกลบละเอียดขนาดนี้นะ ก็คือแปะๆไปได้เลย เพราะเดี๋ยวเราลงเป็นรองพื้นทับอีกทีเขาก็จะช่วยเกลี่ย แต่ว่าอันนี้เราจะทำให้ทุกคนเห็นไปเลยว่าแบบเห็นถึงความเนี้ยบไปก่อนเลยแล้วกันเนาะ เฮ้ยหน้าเนียนเหมือนไม่ค่อยมีสิวอะแม่ครึ่งหน้า มาข้างนี้กันบ้างก็คือแบบสิวที่เราเตรียมไว้พร้อมแล้ว อีกข้อหนึ่งที่สำคัญนะทุกคนก็คือคอนซีลเลอร์เนี่ยคือการลงเฉพาะจุดนะทุกคน ถ้าเกิดเราเลือกที่เข้มกว่าสีผิวเรา หน้าเราก็จะเป็นรอยด่างดำ เพราะว่าสีเนี่ยมันลงเข้มแล้วมันลงไม่ทั่วหน้า มันก็จะเกิดเป็นความด่าง แต่ถ้าเกิดว่าคอนซีลเลอร์ขาวเกินไป ก็จะเป็นความสว่างแบบงงๆเป็นจุดๆอะทุกคน เพราะฉะนั้นการเลือกสีคอนซีลเลอร์นั้นสำคัญมากๆนะคะ เสร็จแล้ว step แรกนะทุกคน สิวเนี่ยพอเราลงเสร็จแล้วเนี่ยแล้วเราลงเป็น cushion ต่อบางทีมันก็จะหลุดแล้วเราก็ต้องมาลงอีก เพราะฉะนั้นรอดูขอกลบใต้ตาแป๊บ แจ้มาลง cushion กันนะจ๊ะ ตอนนี้คือผิวเราเนียนแล้วถูกปะแล้วก็จะลงแบบไม่เน้นที่สำคัญตอนลงเนี่ยก็คือต้องมีเนื้อ cushion ตลอดเวลานะ ไม่ใช่แบบพับไม่มีเนื้อ มันก็จะดูดเอาคอนซีลเลอร์เราหายไปไง พอลงไปปุ๊บนี่ค่ะ สิวมันก็จะโผล่มานิดนึง เห็นไหมไม่ต้องตกใจถึงได้บอกว่าตอนแรกเนี่ยเราลงแบบลวกๆได้ แล้วเราก็จะลงคอนซีลเลอร์อีก เพราะว่าเราอยากกริบเราไม่อยากให้ใครรู้ว่าเรามีสิว แล้วทำไมเราถึงไม่ลงคอนซีลเลอร์ที่หลังทีเดียวล่ะคะ คือเรารู้สึกว่ามันจะทำให้เราอะลง cushion เยอะเกินไปแล้วมันก็จะกลายเป็นหน้าหนาไงทุกคนนึกออกไหม ใครที่แบบเฮ้ยลงคอนซีลเลอร์แล้วนะแต่รู้สึกว่ามันยังไม่กริบอะทุกคนก็คือไม่ต้องกังวลจ้ะเดี๋ยวเราลงแป้งกันไปก่อนนะเราจะลงแบบ tap เบาๆแล้วก็คนที่เป็นสิวช่วงแก้มบ่อยจะรู้ดีว่าหลังจากที่เราอะลงรองพื้นลงทุกอย่างแล้วอะแล้วเราปัดแก้มเอ้าสิวออกเพราะว่าแปรงปัดแก้มเนี่ยมันไปถูเดี๋ยววันนี้เราก็จะมีวิธีแก้นะทุกคนให้ดูกัน อย่างที่บอกว่าเนี่ยถ้ายิ่งปูดยิ่งแดงมากบางทีอะเอาไม่อยู่นะรอบเดียวอะแล้วก็โบกคอนซีลเลอร์ทับอีกชั้นหนึ่งหลังจากที่เราลง translucent แล้วค่ะพยายามเกลี่ยให้ดีนะทุกคนอย่าให้มันเป็นวงกว้างมาก เสร็จแล้วก็ลงแป้งอีกเช่นเคยตรงที่เราลงคอนซีลเลอร์ไว้เมื่อกี้เลย สุดท้ายแล้วทุกคนอันนี้คือการเก็บรายละเอียดแล้วนะก็คือแป้งผสมรองพื้นนั่นเอง แทนเสร็จแล้วทุกคนคอนซีลเลอร์สองชั้นของเรานะคะนี่กริบมากแม่ปัดแก้มนะคะทุกคนวิธีการไม่ให้สิวเนี่ยมันแดงเพราะปัดแก้มของเราเนี่ยก็คือเราอะจะต้องเอา translucent อีกแล้วเราใช้เปลืองมากมาแบบรองไว้ตรงสิวของเราอาจจะเฉพาะข้างที่เป็นสิวเยอะก็ได้เนี่ยอย่างฝั่งนี้รองไว้แบบนี้แล้วก็เลือกใช้ blush ที่สีอ่อนๆหน่อยนะจ๊ะแล้วก็ทำการแบบว่าปัดลงไป จริงๆก็หนีหนีบริเวณที่เป็นสิวก็ได้สมมติว่าเป็นตรงนี้ก็ปัดข้างบน นี่สีอ่อนประมาณนี้ก็คือแบบกรุบกริบไม่เข้มมาก แล้วก็ปัดแป้งออกนี่แค่นี้สิวก็จะไม่เห่อแดงออกมาเพราะว่าเราปัดแก้มแล้วนะจ๊ะขอแต่งส่วนอื่นๆต่อก่อนนะ เสร็จแล้วให้ดูใกล้ๆนะคะทุกคน หน้าเนียนกรุบกริบเป็นทุกคนก็คงเห็นกันแล้วว่ากริบแค่ไหนเอาไปลองได้ผลยังไงก็คอมเมนต์มานะจ๊ะแต่วันนี้ค่ะทุกคนเราไม่ได้จะมาสอนกลบสิวแบบเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุทุกคนวันนี้เราจะมาแนะนำการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุกันก็คือ Skincare ที่ safe คนเป็นสิวโดยเฉพาะช่วยชีวิตคนเป็นสิวเอามาแนะนำสองตัวเลยจ้า นี่เลยทุกคนก็คือยาแต้มสิวนะกับเจลว่านหางอันนี้นะคะเป็นของแบรนด์ I'Aura ค่ะทั้งสองตัวนี้นะทุกคนเป็นสิวนี่คือใช้ได้หายห่วงเลยเพราะว่าผ่านการรับรองจากแพทย์ผิวหนังนะว่าไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองจากสถาบันเดิมสแกนเอเชียค่ะว้าวว้าวว้าวสารสกัดทุกตัวเนี่ยมีใบ cer นำเข้าจากต่างประเทศและไม่มีน้ำหอมพาราเบนแอลกอฮอล์ปลอดสารอันตรายก็คือไม่ระคายเคืองแน่นอนจ้า search เลย Facebook ทุกคน I'Aura Thailand จ้ะแบรนด์นี้เนี่ยเขารวม item หลายอย่างเกี่ยวกับการรักษาสิวครบวงจรนะเข้าไปดูกันได้เลย search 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 introducing น้องเขาก็หน่อยละกัน step แรกเลยที่คนรักษาสิวต้องมีทุกบ้าน ก็คือเจลว่านหางจระเข้นั่นเอง เปรียบเสมือนยาสามัญประจำบ้านของคนเป็นสิวไปแล้ว คือบ้านไหนเนี่ยหน้าแพ้หน้าเป็นสิวต้องมี ความพิเศษของน้องคนนี้นะคะ ก็คือเขาเนี่ยเป็นเจลว่านหางจระเข้จากเกาะเจจูประเทศเกาหลีค่ะ เฮ้ยไกลจังอะแม่ แล้วมันพิเศษยังไงทำไมต้องขนาดนั้น มันจะให้ความชุ่มชื้นได้ดีกว่าว่านหางทั่วไป ช่วยทำให้ผิวเนี่ยสงบลงรักษาพวกสิวผดสิวสเตียรอยด์อาการแพ้อาการแดง หรือว่าดูแลผิวหลังกดสิวได้ดีแบบแดงๆเห่อๆเนี่ยเออทาได้ แล้วก็มีสารที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระทำให้ผิวเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้นด้วย สังเกตนะตัวนี้เลย ถ้าเราไปหาหมอสิวอะแบบไปเข้าคอร์สรักษาสิวเป็นตัวที่หมอต้องจ่ายมาทุกครั้งทุกคลินิกต้องมี เพราะมันเป็นตัวที่แบบปลอบประโลมผิวได้ดีช่วยเรื่องความชุ่มชื้นแล้วก็ช่วยเรื่องสิวนั่นเองนะจ๊ะ ส่วนผสมที่สองนอกจากอะโลเวล่าก็คือตัวคอลลาเจนนั่นเองจ้ะทุกคน เขาเลือกใช้ตัวที่แบบว่าดูดซึมได้ดีด้วยนะจ๊ะ ก็ทำให้ผิวแบบว่านุ่มๆเด้งๆ หน้าตาแบบนี้นะจ๊ะ ใดๆนะทุกคน ถ้าวันไหนแบบรู้สึกว่าตัวเองหน้าแบบไม่ไหวแล้วอะเออ ก็เอามาโบกเป็นมาร์คได้แบบว่าเย็นๆฉ่ำๆอะไรเงี้ย สักสิบห้านาทีแล้วก็ค่อยปาดออกก็จะรู้สึกว่าแบบผิวแบบว่าสดชื่นขึ้นทันทีอะ นี่เขาก็จะเป็นเนื้อเจลใสๆสีเขียวอ่อนแบบนี้นะคะทุกคน หลังทาก็คือจะเป็น feel แบบว่าสดชื่นแล้วก็รู้สึกถึงความชุ่มชื้นนะคะ ไม่หนักไม่เหนียวใดๆเลย เขาจะซึมเร็วมากทุกคน เพราะว่าเป็นเนื้อเจล และตัวต่อไปนะทุกคนขาดไม่ได้เลยคือเจลแต้มสิว เป็นสิวแล้วไม่ใช้เจลแต้มสิว คือไม่ได้ไม่หายเด้อ ตัวนี้นะคะก็คือ Anti Acne เอ็กซ์ พี Gel Rapid Action ขนาด สิบมิลลิลิตร นะ ไม่ได้เล็กขนาดนั้นทุกคนใหญ่อยู่ เจลแต้มสิวก็ต้องแต้มเฉพาะจุดแต้มบริเวณที่เป็นสิว ช่วยให้สิวอักเสบเนี่ยยุบเร็ว ยุบไวทันใจ เราไปสืบมาแล้วทุกคนเขามีสารสกัดที่ช่วยเรื่องของการลดการอักเสบได้ดีหลายตัวเลย หนึ่ง ก็คืออะโลเวล่านะจ๊ะ สอง ก็คือมังคุด สาม มะเขือเทศ สี่ ใบบัวบก แล้วก็ ห้า กระบองเพชรนั่นเองจ้า ยังไม่หมด มี หก ส้ม แล้วก็ เจ็ด เปลือกมะนาวด้วย ซึ่งพวกนี้มันก็จะมีฤทธิ์ในการลดการอักเสบสิวนะ ทำให้สิวยุบลงเร็วขึ้น แล้วก็ยังช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียด้วย แบคทีเรียบนผิว แบคทีเรียสิว บรรเทาอาการแพ้แบบว่าบวมแดงอะไรเงี้ยให้มันแบบยุบตัวได้เร็วขึ้น และตัวนี้เขายังช่วยเรื่องแบบรอยดำรอยแดงเบื้องต้นได้เล็กๆน้อยๆด้วย นี่เป็นเนื้อเจลบางๆแบบนี้เลยจ้า ปกติเนี่ยเวลาใช้ที่แต้มสิวทั่วไปก็จะรู้สึกแบบแสบๆ แล้วก็มีผิวลอกบ้างใช่ปะแต่ว่าตัวไอลอร่าเนี่ยรู้สึกว่าไม่ลอกแล้วก็ไม่แสบผิวเลย ใครเป็นสิวแนะนำนะจ๊ะ คืนเดียวรู้เรื่อง รอแป๊บนึงค่ะทุกคนก็จะซึม อย่างที่บอกตอนต้นไปว่าสองตัวนี้มันไม่มีแอลกอฮอล์น้ำหอมพาราเบนต่างๆเพราะฉะนั้นมันก็จะสามารถแบบใช้ได้หลายเวลาไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยใช้ยาสิวแล้วน่าจะ burn อะไรอย่างนี้นะนี่ก็คือหายห่วงจะบอกว่าเป็นสิวเนี่ยทุกคนอย่าไปแกะแรงๆนะคือถ้าเป็นรอยแดงขึ้นมาเนี่ยรักษายากเขามีแบบอะไรง่ายๆให้ทำแล้วก็ทำก็คือแนะนำให้ไปกดออกหรือว่าใช้ cotton bud นี่ บีบออกนะคะ จุ้ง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 เสร็จปุ๊บแล้วก็ลง Aloe vera แล้วก็แต้มสิวแค่นี้ง่ายมากพิกัดนะทุกคนสามารถไปตามได้ที่ Facebook I'Aura Thailand แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะจ๊ะถ้าใครขายเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้นะเผื่อว่ามีลูกเพจเราตามไปซื้อนะจ๊ะก็ประมาณนี้นะทุกคนวันนี้คือครบรสเวอร์ต้นเหตุปลายเหตุ แน่นเกี่ยวกับเรื่องสิวเลยหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะแล้วคลิปหน้าถ้าอยากให้เราทำอะไรแบบว่าอยากรู้เทคนิคอะไรเดี๋ยวเราจะไปขวนขวายค่ะไปเฟ้นหาเอามา sharing เอามาเล่าให้ฟังกันนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบายจ้า